สวัสดีค่ะ พบกันในรายการคุยเรื่องดาวเล่าเรื่องดวงกับทีมงานตาณฑวะพยากรณ์กันอีกแล้วนะคะ รายการนี้จะเป็นการนำความรู้เกี่ยวกับโหราศาสตร์มาเล่าสู่กันฟัง ในวันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อเรื่องตรีวัยค่ะ เรื่องตรีวัยนี้เป็นส่วนหนึ่งในหลักการพยากรณ์จรเพื่อตรวจดวงชะตาว่าในช่วงอายุทั้งสามวัยคือช่วงต้น ช่วงกลางและช่วงปลายแต่ละช่วงชีวิตมีเกณฑ์ลิขิตไว้อย่างไรบ้าง ความรู้โหราศาสตร์ในตาณฑวิทย์ซีรีส์นี้ทีมงานตาณฑวะจัดทำขึ้นเพื่อสืบสานวิชาโหราศาสตร์โดยปณิธานอันมีต่อครูบาอาจารย์ที่ได้สืบทอดความรู้โหราศาสตร์ไว้ให้กับคนรุ่นหลัง ทีมงานขอกราบด้วยสำนึกในพระคุณของโหราจารย์และครูบาอาจารย์ทุกท่านมาณโอกาสนี้ค่ะ ตอนที่สองเรื่องพระเคราะห์สามวัยค่ะ ทีมงานขออ้างอิงความรู้โหราศาสตร์เรื่องตรีวัยจากตำราโลกธาตุฉบับพิมพ์ที่ระลึกในงานพระราชทานเพลิงศพพระพรหมมุนี อุปวิกาโสแย้ม เจ้าอาวาสวัดราชประดิษฐ์ กรุงเทพมหานคร วันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ประพันธ์โดยพระสารประเสริฐตรีนาคประทีป ก่อนที่เราจะขึ้นเรื่องใหม่คือการหาพระเคราะห์สามวัยเราจะมาทบทวนเนื้อหาตอนที่หนึ่งดังนี้นะคะ วัยทั้งสามของบุคคลในทางโหราศาสตร์ก็คือวัยประถมอายุ ศูนย์ถึงยี่สิบห้า ปี วัยกลางคน ยี่สิบหกถึงห้าสิบ ปี และวัยปัจฉิมนะคะ เป็นวัยตอนปลายก็คือ ห้าสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบห้า ปี ในการหาตนุเศษให้ดูว่าลัคนาอยู่ราศีใด นับหนึ่งจากลัคนาไปหาเจ้าเรือนเกษตรได้เท่ากับ A นะคะ แล้วก็นับหนึ่งจาก A เนี่ยไปหาเจ้าเรือนเกษตรของช่อง A ได้เท่ากับ B จากนั้นนำ A กับ B มาคูณกันแล้วหารด้วยเจ็ด เหลือเศษเท่าไหร่ก็ให้เป็นตนุเศษ ดาวในจากราศีเราก็ไปดูว่าดาวนั้นที่เป็นตนุเศษอยู่ช่องใด ราศีนั้นเรียกว่าตนุเกษตร อันนี้ก็คือเนื้อหาทั้งหมดของตอนที่หนึ่งนะคะ เมื่อนักพยากรณ์หาตนุเกษตรได้แล้วเราก็จะใช้ตนุเกษตรนี้เป็นจุดเริ่มต้นใหม่ยกตัวอย่างเช่นคนที่มีลัคนาราศีสิงห์แต่มีตนุเกษตรเป็นราศีธนู ก็ให้นับตนุใหม่จากราศีธนูไปได้เลย และต่อจากนี้ไปเราจะไม่ใช้ดวงเดิมในการหาพระเคราะห์สามวัยแล้วนะคะ แต่ให้ใช้หลักการดังนี้ เริ่มต้นจากราศีที่เป็นตนุเกษตรให้เป็นภพตนุ แล้วก็ให้ใช้ดาวเจ้าเรือนเกษตรของราศีเท่านั้น จากหลักการที่กล่าวไว้ว่านับตนุเกษตรเป็นสำคัญแต่นั้นไป แล้วนับไว้ทีละสามตามตำรา คือตนุกดุมภะกัมมะนั้น หมายสำคัญเป็นประถมมชันษากลอนนี้นะคะก็หมายความว่าในช่วงต้นของชีวิตหรือปฐมวัยตั้งแต่แรกเกิดจนถึง ยี่สิบห้า ปี จะประกอบไปด้วยพระเคราะห์เกษตรของสามช่องนะคะ คือช่องตนุเกษตร ช่องกระดุมพระที่นับจากตนุเกษตรและช่องกัมมะ เมื่อเรานำ ยี่สิบห้า ปีออกมาแบ่งเป็นสามช่วง จะได้ช่วงเท่าๆกันนะคะ ช่วงละ แปด ปี สี่ เดือน ดวงชะตาในช่วงต้นนี้ถูกกำหนดด้วยดาวเกษตรของช่องตนุกระดุมพระและกัมมะ ดาวละ แปด ปี สี่ เดือน ก็จะได้ดังนี้นะคะ ช่วงปฐมวัยอายุ ศูนย์ถึงยี่สิบห้า ปีตั้งแต่แรกเกิดจนถึง แปด ปี สี่ เดือนเป็นช่วงที่หนึ่ง เป็นดาวเกษตรของช่องตนุหรือช่องตนุเกษตรนั่นเอง ช่วงต่อมาอายุ แปด ปี สี่ เดือนไปจนถึง สิบหก ปี แปด เดือนนะคะ เป็นดาวเกษตรของช่องที่อยู่กระดุมพระนับจากตนุเกษตรไป พออายุ สิบหก ปี แปด เดือนไปจนถึง ยี่สิบห้า ปี จะเป็นดาวเกษตรของช่องกัมมะนะคะ ก็ต้องจำไว้เสมอว่าตนุกระดุมพระกัมมะนี้นับจากตนุเกษตรเท่านั้นนะคะ ทีนี้เราก็มาลองดูตัวอย่างกันนะคะ ในตัวอย่างเนี่ยตนุเกษตรคือราศีธนูให้เราตั้งหลักนับตนุเริ่มที่ราศีธนู แล้วนับตนุกระดุมพระกัมมะนะคะ ก็จะไปตกตนุที่ราศีธนู กระดุมพระไปตกราศีมังกร และกัมมะไปตกราศีกัน ก็จะได้ว่าดาวเจ้าเรือนเกษตรของตนุเป็นราศีธนูก็คือดาวพฤหัส เจ้าเรือนเกษตรของช่องกระดุมพระราศีมังกรก็คือดาวเสาร์ และดาวเจ้าเรือนเกษตรของช่องกัมมะราศีกันก็คือดาวพุธ จึงสรุปได้ว่าเจ้าชะตาที่มีตนุเกษตรที่ราศีธนู ช่วงแรกตั้งแต่แรกเกิดจนถึง แปด ปี สี่ เดือน เขาจะเป็นดาวพฤหัส ต่อมาเมื่ออายุ แปด ปี สี่ เดือนไปจนถึง สิบหก ปี แปด เดือน เขาคือดาวเสาร์ และอายุ สิบหก ปี แปด เดือนไปจนถึง ยี่สิบห้า ปี เขาคือดาวพุธค่ะ ต่อมาเราจะมาดูช่วงกลางคนหรือมัชฌิมวัยนะคะ มีหลักการกล่าวเอาไว้ว่า สุหัชชะสุภะลาภนา ทุติยวัยท่านว่าเอาไว้ตรง ก็หมายถึงว่าในช่วงกลางของชีวิตหรือมัชฌิมวัยตั้งแต่อายุ ยี่สิบหกถึงห้าสิบ ปีจะประกอบไปด้วยพระเคราะห์เกษตรของสามช่องนะคะ ก็คือสหัชชะสุภะและลาภะก็ต้องตั้งใจไว้นะคะว่านับเริ่มจากตนุเกษตร จากหลักการเดิมดวงชะตาในช่วงกลางนี้จะถูกกำหนดด้วยดาวเกษตรของช่องสหัชชะสุภะและลาภะ ดาวละ แปด ปี สี่ เดือนดังนี้ ช่วงกลางคนหรือมัชฌิมวัยอายุ ยี่สิบหกถึงห้าสิบ ปีนะคะ ช่วงแรก ยี่สิบหก ปีถึง สามสิบสาม ปี สี่ เดือน เป็นดาวช่องเกษตรของช่องสหัชชะ ต่อมาอายุ สามสิบสาม ปี สี่ เดือนไปจนถึง สี่สิบเอ็ด ปี แปด เดือน จะเป็นดาวเกษตรของช่องสุภะ และต่อมาก็คือ สี่สิบเอ็ด ปี แปด เดือนไปจนถึง ห้าสิบ ปี จะเป็นดาวเกษตรของช่องลาภะเราก็มาดูตัวอย่างกันนะคะ ในตัวอย่างของเราตนุเกษตรคือราศีธนู ก็ให้เราตั้งหลักตนุเริ่มที่ราศีธนู นับสหัชชะสุภะลาภะนะคะ สหัชชะจึงไปตกอยู่ที่ราศีกุม สุภะไปตกที่ราศีสิงห์ และลาภะไปตกที่ราศีตุล เจ้าเรือนเกษตรของราศีกุมก็คือราหู เจ้าเรือนเกษตรของราศีสิงห์คือดาวอาทิตย์ และเจ้าเรือนเกษตรของลาภะอยู่ที่ราศีตุลก็คือดาวศุกร์ เราจึงสรุปได้ว่าเมื่อเจ้าชะตามีตนุเกษตรอยู่ที่ราศีธนู เมื่ออายุ ยี่สิบหก ปีถึง สามสิบสาม ปี สี่ เดือน เขาจะเป็นดาวราหู เมื่ออายุ สามสิบสาม ปี สี่ เดือนถึง สี่สิบเอ็ด ปี แปด เดือน เขาจะเป็นดาวอาทิตย์ และเมื่ออายุ สี่สิบเอ็ด ปี แปด เดือนไปจนถึง ห้าสิบ ปี เขาจะเป็นดาวศุกร์ค่ะ และต่อมานะคะ คือชีวิตช่วงปลายหรือปัจฉิมวัยมีหลักกล่าวไว้ว่า อันหนึ่งพันธุปุตตะปัตตนิ คือตติยวัยอย่าไหลหลง เป็นสามวัยด้วยกันสำคัญคง วิจารณ์จงจำจดกำหนดนับ อันนี้ก็หมายความว่าในช่วงปลายของชีวิตหรือปัจฉิมวัยตั้งแต่ ห้าสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบห้า ปีจะประกอบไปด้วยพระเคราะห์เกษตรของสามช่องก็คือพันธุปุตตะและปัตตนินะคะ โดยนับเริ่มจากช่องตนุเกษตร จากหลักการเดิมนะคะ ดวงชะตาในช่วงท้ายจึงถูกกำหนดด้วยดาวเกษตรของช่องพันธุปุตตะปัตตนิ ดาวละ แปด ปี สี่ เดือนดังนี้ ช่วงปัจฉิมวัยอายุ ห้าสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบห้า ปี เริ่มจาก ห้าสิบเอ็ด ปีจนถึง ห้าสิบแปด ปี สี่ เดือน เป็นดาวเกษตรช่องพันธุ และอายุ ห้าสิบแปด ปี สี่ เดือนถึง หกสิบหก ปี แปด เดือน เป็นดาวเกษตรของช่องปุตตะ และอายุ หกสิบหก ปี แปด เดือนไปจนถึง เจ็ดสิบห้า ปี จะเป็นดาวเกษตรของช่องปัตตนิ ทีนี้เราก็มาดูตัวอย่างกันนะคะ ในตัวอย่างตนุเกษตรของเราเป็นราศีธนู เราก็ตั้งหลักนับตนุที่ราศีธนูนะคะ นับไปพันธุปุตตะปัตตนิก็จะไปตกที่พันธุคือราศีมีน ปุตตะคือราศีเมษ และปัตตนิคือราศีมิถุน แล้วก็มาดูเจ้าเรือนเกษตรนะคะ เจ้าเรือนเกษตรของพันธุราศีมีนจะได้ดาวพฤหัส เจ้าเรือนเกษตรของปุตตะราศีเมษคือดาวอังคาร และเจ้าเรือนเกษตรของปัตตนิคือราศีมิถุนนี้เป็นดาวพุธ เราจึงสรุปได้ว่าเจ้าชะตาที่มีตนุเกษตรที่ราศีธนู อายุ ห้าสิบเอ็ด ไปจนถึง ห้าสิบแปด ปี สี่ เดือน เขาคือดาวพฤหัส เมื่ออายุ ห้าสิบแปด ปี สี่ เดือนถึง หกสิบหก ปี แปด เดือน ก็คือดาวอังคาร และเมื่ออายุ หกสิบหก ปี แปด เดือนไปจนถึง เจ็ดสิบห้า ปี ก็คือดาวพุธค่ะ ตามตำราดั้งเดิมนะคะ มีคิดเอาไว้แค่สามวัย แต่ว่าโหราจารย์ก็ได้คิดคำนวณในช่วงสุดท้ายต่อจากปัจฉิมวัยออกไปอีกนะคะ นับเป็นช่วงท้ายสุดก็คือช่วงอายุ เจ็ดสิบหกถึงหนึ่งร้อย ปี จะเป็นดาวเกษตรของช่องอริมรณะและวินาศะนะคะ ซึ่งนับเริ่มจากตนุเกษตรเช่นเดียวกัน จากหลักการเดิมเราจะเห็นว่าดวงชะตาในช่วงอายุ เจ็ดสิบหกถึงหนึ่งร้อย ปี ถูกกำหนดด้วยดาวเกษตรของช่องอริมรณะและวินาศะ ดาวละ แปด ปี สี่ เดือนนะคะ เมื่อนับถึงร้อยปีก็ถือว่าจบอายุไข ช่วงเวลา เจ็ดสิบหกถึงหนึ่งร้อย ปีเนี่ย เริ่มแรกก็คือ เจ็ดสิบหก ปีถึง แปดสิบสาม ปี สี่ เดือน จะเป็นดาวเกษตรของช่องอริ ต่อมาอายุ แปดสิบสาม ปี สี่ เดือนถึง เก้าสิบเอ็ด ปี แปด เดือน เป็นดาวเกษตรของช่องมรณะ และเมื่ออายุ เก้าสิบเอ็ด ปี แปด เดือนไปจนถึง หนึ่งร้อย ปี จะเป็นดาวเกษตรของช่องวินาศะ เราก็มาลองดูตัวอย่างกันนะคะ ในตัวอย่างตนุเกษตรคือราศีธนู เราก็ตั้งหลักที่ตนุเป็นราศีธนู นับไปอริมรณะวินาศะนะคะ จะได้อริเป็นราศีพฤษภ มรณะเป็นราศีกรกฎ และวินาศะเป็นราศีพิจิก ทีนี้เราก็มาดูเจ้าเรือนเกษตรของเรือนทั้งสามนะคะ เจ้าเรือนอริก็คือราศีพฤษภเป็นดาวศุกร์ เจ้าเรือนมรณะราศีกรกฎคือดาวจันทร์ และเจ้าเรือนวินาศะคือราศีพิจิกเป็นดาวอังคาร จึงสรุปได้ว่าเจ้าชะตาที่มีตนุเกษตรเป็นราศีธนู เมื่ออายุ เจ็ดสิบหก ปีถึง แปดสิบสาม ปี สี่ เดือนคือดาวศุกร์นะคะ พออายุ แปดสิบสาม ปี สี่ เดือนถึง เก้าสิบเอ็ด ปี แปด เดือนจะเป็นดาวจันทร์ และเมื่ออายุ เก้าสิบเอ็ด ปี แปด เดือนไปจนถึง หนึ่งร้อย ปีก็จะเป็นดาวอังคารค่ะ จากตัวอย่างที่เราทำแล้วโดยการใช้ตนุเกษตรที่ราศีธนูนะคะ เราก็จะได้พระเคราะห์ครบทั้งสามวัยนะคะ วัยหนึ่งก็จะมีสามดวง แถมท้ายด้วยพระเคราะห์ช่วงสุดท้ายอีกสามดวงนะคะ เราก็นำพระเคราะห์ต่างๆที่เราหาได้มาใส่ในรูปแบบตารางเพื่อให้ดูง่ายยิ่งขึ้นนะคะ เราก็ไล่จากคอลัมน์ A สีฟ้านะคะ ทางซ้ายจะเป็นปฐมวัยก็คือวัยเด็กนะคะ ศูนย์ถึงยี่สิบห้า ปี เราก็ใส่ไปเลยบรรทัดที่หนึ่งแรกเกิดจนถึง แปด ปี สี่ เดือนนะคะ ได้ดาวอะไร บรรทัดที่สองนะคะ ในคอลัมน์ A นะคะ ที่เป็นวัยเด็ก ก็จะเป็น แปด ปี สี่ เดือนจนถึง สิบหก ปี แปด เดือน และในบรรทัดที่สามนะคะ ก็จะเป็น สิบหก ปี แปด เดือนไปจนถึง ยี่สิบห้า ปี จากนั้นนะคะ เราก็นำดาวเกษตรในช่องตนุคือดาวพฤหัสนะคะ ใส่ในช่อง เอ หนึ่ง คือเลขห้า นำดาวเกษตรในช่องกระดุมพระคือดาวเสาร์ไปใส่ในช่อง เอ สอง เป็นเลขเจ็ด และนำดาวเกษตรในช่องกัมมะนะคะ ที่หาได้คือดาวพุธไปใส่ในช่อง เอ สาม คือเลขสี่ และใช้วิธีเดียวกันนะคะ กับคอลัมน์ บี ซี และ D เราก็จะได้ตารางตามรูป แสดงดาวพระเคราะห์ในช่วงอายุต่างๆ ตั้งแต่แรกเกิดไปจนถึงร้อยปีค่ะ ค่ะทั้งหมดที่กล่าวมาก็เป็นหลักทฤษฎีในการหาพระเคราะห์สามวัยนะคะ ในตอนนี้เราจะยกตัวอย่างการหาพระเคราะห์สามวัยนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งดวงจากราศีนะคะ เจ้าชะตามีลัคนาอยู่ที่ราศีกรกฎ มีดาวพุธพฤหัสกุมลัคนา แล้วก็มีดาวจันทร์ที่ราศีกัน ให้เราหาพระเคราะห์ในวัยต่างๆให้ครบ เราก็เริ่มวิธีทำนะคะ เริ่มแรกให้เราเขียนจากราศีตั้งขึ้นมาก่อนนะคะ ตั้งตามรูปเลยสำหรับท่านที่ยังจดจำดาวเกษตรไม่ได้นะคะ ว่าเจ้าเรือนเกษตรนั้นอยู่ที่ใด ก็สามารถดูได้จากตัวเลขนะคะ ในบ้านเล็กๆรอบนอกที่ทีมงานเตรียมเอาไว้ให้ได้นะคะ เมื่อเราได้จากราศีแล้วขั้นที่หนึ่งให้ดูว่าลัคนาอยู่ที่ราศีใด เมื่อวางลัคนาแล้วก็หาเจ้าเรือนเกษตร เราจะได้ว่าลัคนาอยู่ราศีกรกฎมีจันทร์เป็นเจ้าเรือนเกษตร ก็ให้เรานับหนึ่งจากลัคนาไปหาจันทร์ในดวงจากราศีได้เท่ากับสามก็ได้เก็บเลขสามทดไว้นะคะ จากนั้นเราก็ดูในดวงกำเนิดว่าจันทร์อยู่ที่ราศีใดนะคะ ก็เป็นราศีกัน เราก็หาเจ้าเรือนเกษตรของราศีกัน ราศีกันนี่มีดาวพุธเป็นเจ้าเรือนเกษตร ก็ให้เรานับหนึ่งจากจันทร์นะคะ ช่องที่มาถึงปัจจุบันนี้นับไปหาพุธในดวงจากราศี ก็นับไปนะคะ ทั้งหมดได้สิบเอ็ด เราก็ได้เลขสิบเอ็ดแล้วพักไว้ ขั้นตอนต่อมาก็คือให้นำเลขสองจำนวนที่หาได้มาคูณกันนะคะ จากตัวอย่างเอาสามคูณกับสิบเอ็ดได้เท่ากับสามสิบสาม และนำเลขนั้นมาหารด้วยเจ็ดเพื่อหาเศษค่ะ สามสิบสามหารเจ็ดได้เท่ากับสี่เศษห้า เราก็ดูว่าเศษห้าที่เราหาได้จากการหารนี้เรียกว่าตนุเศษ ในลำดับต่อมาก็ให้เราดูในดวงจากราศีว่าเศษห้าหรือดาวพฤหัสนั้นอยู่ที่ราศีใดราศีนั้นจึงเป็นตนุเกษตร เราก็จะเห็นได้ว่าในดวงราศีจากดวงเดิมนั้นดาวพฤหัสอยู่ที่ราศีกรกฎ ดังนั้นราศีกรกฎจึงเป็นตนุเกษตร ก็ให้เราเริ่มต้นจากราศีกรกฎเป็นตนุในการหาพระเคราะห์สามวัยนั่นเองค่ะ ลำดับต่อมานะคะก็ให้เราตั้งดวงราศีจากโดยมีตนุเกษตรเป็นราศีกรกฎมาตั้งไว้นะคะ แล้วก็เขียนตารางไว้เลยตั้งแต่อายุ ศูนย์ถึงยี่สิบห้า ยี่สิบหกถึงห้าสิบ ห้าสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบห้า และ เจ็ดสิบหกถึงร้อยปีนะคะ เอามาตั้งคู่กันไว้เพื่อที่จะมาหาดาวต่างๆ แล้วนำไปใส่ในตารางให้เรียบร้อยนั่นเอง จากนั้นนะคะเราก็มาหาดาวเกษตรตามทฤษฎีเพื่อมาใส่ลงในตารางนะคะ ปฐมวัยคือตนุกดุมภะกัมมะ ตนุคือจันทร์นะคะ ใส่เลขสองลงในตารางช่องแรก เอ หนึ่ง กดุมภะคืออาทิตย์นะคะ ก็ให้ใส่เลขหนึ่งเข้าไป กัมมะคืออังคารนะคะ เราก็ใส่เลขสามลงในตารางก็จะได้ปฐมวัยครบถ้วนนะคะ ถัดมาคอลัมน์ที่สองเราหามัชฌิมวัยนะคะ คือสหัชชะสุภลาภะ เกษตรของช่องสหัชชะคือดาวพุธ เราก็ใส่เลขสี่ลงในตารางนะคะ สุภะเป็นดาวพฤหัส เราก็ใส่เลขห้า และลาภะคือดาวศุกร์ เราก็ใส่เลขหกนะคะ ทีนี้เราก็จะได้คอลัมน์ที่สองมาเป็นวัยกลางคนคือมัชฌิมวัยนะคะ คอลัมน์ที่สองก็เต็มเรียบร้อยแล้ว ก็ถัดไปไปหาปัจฉิมวัยกันนะคะ บางตำราก็เรียกตติยวัยก็มี ปัจฉิมวัยให้ใช้เกษตรของช่องพันธุปุตตะปัตตนินะคะ พันธุนี่ก็คือมีดาวเกษตรเป็นดาวศุกร์นะคะ เราก็ใส่เลขหกลงในตาราง ปุตตะถัดมาเป็นดาวอังคารนะคะ เราก็ใส่เลขสามไว้ ปัตตนิคือดาวเสาร์นะคะ เราก็ใส่เลขเจ็ดลงในตาราง เราก็จะได้คอลัมน์ที่สามนะคะ ของปัจฉิมวัย ว่าในวัยปลาย ห้าสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบห้า ปีนี้ใช้ดาวอะไรบ้าง แล้วก็สุดท้ายนะคะ อันนี้เป็นช่วงสุดท้ายของชีวิตจริงๆ คือ เจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งร้อย ปี ใช้เกษตรสามช่องก็คืออริมรณะวินาศะนะคะ แล้วก็ไปดูกัน ช่องอรินี่มีพฤหัสเป็นเกษตร แล้วก็ใส่เลขห้าเข้าไปในคอลัมน์สุดท้ายนะคะ มรณะถัดมาคือดาวราหูก็ใส่เลขแปดเข้าไป และวินาศะนี่มีพุธเป็นเกษตรนะคะ เราก็ใส่เลขสี่ลงในตาราง เราก็ได้ครบทั้งสิบสองดวงนะคะ ก็จะได้พระเคราะห์ครบทุกช่วงวัยตามตารางในรูปเลยค่ะ เมื่อเราทำเช่นนี้ไปจนครบตนุเกษตรทั้ง สิบสอง ราศีนะคะ เราก็จะเห็นได้ว่าเราจะมีตารางสรุปพระเคราะห์สำหรับทุกวัยจนครบนะคะ ทีมงานก็ได้หามาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทำเป็นตารางสำเร็จไว้ให้เลยนะคะ สำหรับท่านที่สนใจก็สามารถจะบันทึกหรือเซฟเอาไว้ใช้ได้ โดยไม่ต้องไปเสียเวลาหาใหม่แล้วนะคะ เราจะมาดูวิธีอ่านตารางกันค่ะเราก็ดูว่าตนุเกษตรของเจ้าชะตาที่เราจะตรวจดวงชะตาให้เนี่ยเขาเป็นราศีไหน เราก็มาดูคอลัมน์แรกนะคะ ทางซ้ายมือจะเห็นว่าเป็นคอลัมน์ของตนุเกษตร มีตั้งแต่ราศีมังกรกุมนะคะ ไล่ลงไปจนถึงราศีธนูครบทุกราศีเลย ทีนี้เราก็ดูนะคะ ดาวที่อยู่ในคอลัมน์ถัดไปนะคะ ทีมงานก็ได้เรียงเอาไว้ตามอายุตั้งแต่แรกเกิดนะคะช่องแรกก็เป็นระยะเวลา แปด ปี สี่ เดือน แล้วก็จะเรียงไปเรื่อยๆนะคะ คูณเข้าไปก็จะครบจนกระทั่งอายุถึง หนึ่งร้อย ปีนั่นเอง แล้วก็ยกตัวอย่างมาลองอ่านตารางกันนะคะ สมมุติว่าเราจะอ่านตนุเกษตรของคนที่มีราศีพฤษภนะคะ เราก็เลื่อนไปในบรรทัดของราศีพฤษภนะคะ เราก็จะเห็นได้ว่าปฐมวัยช่องแรกเลยแรกเกิดมาก็เป็นดาวศุกร์นะคะ แปด ปี สี่ เดือน ถัดไปอีกก็เป็นดาวพุธ ถัดไปก็จะเป็นเลขแปดคือดาวราหูนะคะ ไล่เรียงกันไปจนสุดตารางเลยก็จะถึงอายุร้อยปี ก็ถือว่าสมบูรณ์ตามทฤษฎีของการหาพระเคราะห์สามวัยแล้วนะคะ ทีมงานตาณฑวะขอจบเนื้อหาเรื่องการพยากรณ์ตรีวัยในตอนที่สองนะคะ เป็นการหาพระเคราะห์สามวัยไว้เพียงเท่านี้ก่อน โปรดติดตามตอนต่อไปในคลิปหน้า จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับการพยากรณ์พระเคราะห์สามวัยค่ะ สุดท้ายนี้ทีมงานขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมผลงานของเรา หากตาณฑวิทย์ซีรีส์ของเรามีการนำเสนอ ข้อมูลที่ผิดพลาดคลาดเคลื่อนประการใด ทีมงานต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะคะ ทีมงานหวังว่าความรู้นี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมไม่มากก็น้อย บุญกุศลใดก็ตามที่เกิดจากการนำเสนอนี้ ทีมงานตาณฑวะขอถวายบุญกุศลนั้นแด่ครูบาอาจารย์และโหราจารย์ทุกท่าน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ